สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะมาพบกับผมโจ natee Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของลาเต้แต่ไม่ใช่ลาเต้เย็นครับเป็นลาเต้ร้อนเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าลาเต้ที่เราไปทานตามร้านต่างๆเนี่ยทำไมมันมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันวันนี้ผมมีคำตอบ อันดับแรกที่ผมจะพูดเลยคือเรื่องของ flat white flat white เป็นลาเต้ประเภทหนึ่งนะครับแตกต่างกันด้วยเรื่องของชื่อเรียกวิธีการ steam นมที่บางกว่าลาเต้ปกตินะครับวิธีการสกัดช็อตจะใช้แบบ ristretto ก็ได้ double ristretto ก็ได้หรือใครที่เขาต้องการเพิ่มกาแฟให้มันเข้มขึ้นก็อาจจะสั่งเป็นเพิ่มช็อตก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดอยู่ที่คนกินนะฮะลักษณะของ flat white เนี่ยมันสามารถใช้ภาชนะแบบไหนเสิร์ฟก็ได้แต่ถ้าที่ร้านเนี่ยถ้าใครสั่ง flat white เนี่ยผมจะใช้แก้วทรงนี้เพื่อเสิร์ฟ flat white เพราะเป็นการแยกประเภทให้มันชัดเจนไปเลยนะครับลักษณะการ steam นมก็จะบางกว่าลาเต้อยู่แล้วนะฮะสำหรับ flat white เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปร้านกาแฟนางเงือกเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้กินเลยนะครับเพราะว่า flat white มันคือวัฒนธรรมการกินลาเต้ของออสเตรเลียเพื่อนๆไปออสเตรเลียผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆได้กินแน่นอนนะฮะต่อมานะครับลาเต้คาเฟ่เป็นลาเต้ปกติเสิร์ฟในแก้วหกออนนะครับผมจะใช้แก้วทรงสูงในการเสิร์ฟลูกค้าเป็นแก้วใสนะฮะเพื่อแยกประเภทให้ชัดเจนไปเลยว่านี่คือลาเต้คาเฟ่เป็นลาเต้ standard ปกตินะครับวิธีการสกัดช็อตก็จะใช้เป็นแบบ double ristretto หรือเอสเปรสโซ่ช็อตก็ได้นะฮะอยู่ที่ออกแบบเลยนะฮะต่อมา piccolo ลาเต้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ piccolo ไม่ใช่พิกโกโลจากดราก้อนบอลนะฮะมันไม่เกี่ยวกันนะฮะ piccolo ในภาษาอิตาลีแปลว่าเล็กของผมไม่เล็กนะครับ
ของผมไม่เล็กนะครับ
เอ๊ะเรื่องนี้คุ้นๆ เข้าเรื่องฮะ piccolo ลาเต้จะเป็นกาแฟที่มีปริมาณนมน้อยกว่าลาเต้ปกติปริมาณเนื้อกาแฟจะเยอะปริมาณนมจะน้อยเอาง่ายๆมีความเข้มข้นสูงนะฮะลักษณะแก้วจะเป็นแก้วประมาณสี่ออนผมจะใช้แก้วทรงสูงแบบนี้ในการเสิร์ฟลูกค้านะครับสำหรับ piccolo ลาเต้เนี่ยผมลองไปหาประวัติดูแล้วเนี่ยมาจากอิตาลีนะฮะอิตาลีอีกแล้วนะฮะวิธีการสกัดช็อตเนี่ยผมจะใช้แบบ double ristretto หรือเพื่อนๆจะใช้แบบเอสเปรสโซ่ช็อตก็ได้ก็ไม่ไม่ได้ fix อะไรมากมายลักษณะการ steam นมเนี่ยผมจะใช้วิธีการ steam แบบลาเต้ปกติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้คือเรื่องของประเภทของลาเต้เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเปิดร้านกาแฟนะครับอาจจะลองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราเพื่อที่จะกินลาเต้ร้อนสักหนึ่งแก้วอาจจะมี flat white มีคาเฟ่ลาเต้ piccolo ลาเต้เพื่อสร้างทางเลือกให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเราร้านเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านใหญ่แต่ร้านเราอาจจะเป็นร้านเล็กๆที่มีเมนูที่น่าสนใจ มากขึ้นกว่าร้านใหญ่ก็ได้ ร้านเล็กร้านใหญ่ไม่สำคัญเท่ากับว่าร้านเรามีอะไรให้กับลูกค้านะครับ อี พี นี้อาจจะไม่ได้เป็น อี พี ที่สอนวิธีการทำลาเต้แต่จะมาอธิบายเรื่องของประเภทของลาเต้เพื่อให้เพื่อนๆที่เป็นนักดื่มเข้าใจว่าลักษณะของลาเต้แต่ละประเภทเป็นอย่างไร และเพื่อนๆที่กำลังเปิดร้านกาแฟจะได้เอาเมนูนี้บรรจุเข้าไปในร้านของตัวเองด้วยนะครับ หาก อี พี นี้เป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆไม่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับ